Fat Off Cafe สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมเซตอาหารคีโตนะคะ วันนี้เป็นปลากระพงราดพริกนะคะพริกขี้หนูสวนกับกระเทียมสับนะคะ พร้อมด้วยไข่ดาวหนึ่งเซตจัดไปเบาๆเจ็ดหกสิบเก้าบาทนะคะ ปกติขายเจ็ดสิบเก้านะคะ เราลดราคาต้านโควิดรอบสามเหลือเพียงแค่เซตละหกสิบเก้าบาทนะคะ คุณลูกค้าหนึ่งเซตแบบนี้ กล่องเราสามารถเข้าไมโครเวฟได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ วันนี้ออเดอร์เยอะมากเลยนะคะ ต่อไปพาชมเซตอีกหนึ่งเซตนะคะ เซตแกงส้มกุ้งนะคะ คุณลูกค้า แกงส้มกุ้งข้าวบุก แล้วก็มีไข่ชะอมทอด เราจัดไปอีกหนึ่งเซตนะคะ อีกหกสิบเก้าบาทค่ะคุณลูกค้า คุ้มมากๆ มาอุดหนุนกันนะคะ คาเฟ่แห่งแรกของอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ คาเฟ่คีโตนะคะ หนึ่งเซตแบบนี้หกสิบเก้าบาท ดูกันชัดๆ กุ้งเราใช้กุ้งอย่างดีนะคะ ไข่เจียวเราก็ทอดอย่างดีนะคะ ใช้สารให้ความหวานแล้วก็ผักทุกอย่างปลอดสารนะคะ ลองมาอุดหนุนทานกันนะคะ ขอบคุณค่ะ